Dai, va via da là, non ti va a toccarti. Sì, terremoto, sì. Terremoto.
โอ้ยเริ่มเห็นหน้ากากแล้วลูก อาจ๋า ยิ้มหวานเลยไม่เป็นไรเราวิดีโอไปเรื่อยๆ
ไม่ได้กระเป๋าที่แค่4 ยูโร
กี่ยูโรนะ
เดี๋ยวนี่
Che faccio? Vecchio come sia quella marca? Va bene. No, no,
เวเนเซียโทรกิพาร์กิ้งนี่แต่อาจารย์ดูดิ ไอ้นั่นที่จอดรถก็ทำสวย ไปกับพี่หนุ่มดีกว่า จะได้ไม่ต้องหลงกลัวหลงอย่างเดียว โหเป้นี้ช่วยมากเลยช่วยให้อบอุ่น นะหนาวไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่หนาว โอ้ยใครบอกว่าไม่หนาวอ่ะเนี่ย นี่ถ้านานๆก็หน้าเขียวได้นะเนี่ย ไม่เพราะลมอ่ะอย่างเงี้ยดีฝรั่งอาจจะชอบ ตอนแรกเราลึกคิดว่าจะไม่หนาวนะครับลมพัดมาก็หนาว ใครนะ
เด็กๆที่สนามเอาว่า
ยังทันจะไปเอาไหม
ไม่เอา
มัน
หนาวไม่ได้เดี๋ยวเด็กจะเสร็จ
ไม่เป็นไรบนเรือไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เสร็จแล้ว
ถือว่าอากาศดี